เอาล่ะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ กลับมากับผม Lafaello Hardcore Channel นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Resident Evil 5 เช่นเคยครับ โอ้โห แค่เข้าด่านยังไม่ทันจะกดเข้าด่านเลยเห็นด่านปุ๊บเกาหัวเลยเกาคอด้วยเห็นแล้วเหนื่อยใจเลย ไอ้ที่อยู่ตรงด้านขวานั่นมันคืออะไรครับ ไอ้ที่มันเป็นเหมือนต้นไม้นั่นน่ะ ถ้าตามเนื้อเรื่องอันเดาไม่ยากของเกมก็ต้องเป็น uroboros แน่นอนครับ ด่านนี้ฉันจะได้เจออะไรที่ปวดกระบาลอีก มาเถอะ หนักกว่านี้ก็เจอมาแล้ว จะมีอะไรให้ฉันได้เจออีก แต่ผมจะขออนุญาตเอา rocket launcher ติดตัวไปเช่นเคยครับ เพื่อป้องกันชีวิตตัวเองครับมีเงิน 20,000 แล้ว เราจะป้าก่อน เมื่อไหร่เราจะได้ ไอ้ปืนกลใหญ่สักที คงจะอีกนานเลย ตอนนี้มีเงินแค่ 26,000 เอง วันนี้คงไม่ได้เอาแล้วล่ะ นะ ไม่ใช่เรื่องยากอะไรมาก อู้ <coughs> นี่พอเราขึ้นลิฟต์มาจากป้าก่อนแล้วเราออกจากลิฟต์มา คือลิฟต์เนี่ยผมให้ผ่านนะทำโมเดลมาได้ดีมากสวยมาก แต่ว่า ตึกตื้อตึกตื้อสวิตช์ลิฟต์มึงเฮียมากทำไมสวิตช์มันอันเบลเลอร์เลยวะ แถมมีกดแค่2ปุ่มด้วยนะเว้ย เอ้ยก็ถูกแล้วนี่ขึ้นกับลง เดี๋ยวมันจะมีขึ้นไปอีกเหรอ มันจะมีขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งเหรอ ดูจากสภาพแล้วไม่น่ามีนะครับ เพราะฉะนั้นช่างมันเถอะเรื่องไร้สาระ โอ้อะไรเนี่ยนะอย่าบอกนะว่าเป็นพวกศพที่เราเป็นฝีมือของเรากับเชวามาตลอดเลยศพพวกนั้น คลิปนายนี่บาปหนานะเนี่ย ใช้ทั้งชาติก็คงไม่หมดหรอก นี่มันเฮียอะไรเนี่ย เฮีย ใช้หอนกใช้หอหีบนะครับ ไม่ใช่หอนกฮูก อะไร ไม่
Excella,
เอสเตลล่า
what's going on?
ยกมือขึ้น <laughs> ยกมืออะไรอีกอะเจอกันทุกครั้งก็บอกให้ยกมือ และฉันก็ไม่เคยยกมือเลยยังจะมาสั่งอีกไอ้หน้าด้าน พวกแกอ้อ ดีใจด้วยนะคริสที่ได้คุยกันอีก เวสเกอร์มึงอีกแล้วเหรอคริสฉันจะจบเรื่องทุกอย่างที่นี่กับแกนะ โดยใช้เอสเตลล่าเนี่ยเป็นเหยื่อในการสร้างuroboros ตัวใหม่ขึ้นมาและจัดการกับแก แกเห็นศพที่อยู่ตรงนั้นไหมล่ะ เจ้าพวกนั้นก็จะเป็นสิ่งที่ใช้สร้างuroboros ฮะ อะไรเสียใจด้วยนะเวสเกอร์มึงฆ่ากูไม่ได้หรอกเวสเกอร์ทำไมถึงทำกับฉันแบบนี้ไหนเราสัญญาว่าเราจะไปสู่โลกใหม่ด้วยกันไงทำไม ดูเหมือนว่าเอ็กเตล่าเนี่ยจะหมดประโยชน์กับเวสเกอร์นะเวสเกอร์ก็เลยเก็บเธอ หมดประโยชน์งั้นเหรอเปล่าเลย คนที่จะเป็นพระเจ้าได้และเป็นผู้ยิ่งใหญ่มีเพียงแค่ฉันเพียงคนเดียวเท่านั้นสำหรับโลกใบใหม่เอ็กเตล่าก็เป็นเพียงแค่ตัวหมากบนกระดาน แล้วก็ตัวหมากบนกระดานน่ะเมื่อถึงเวลาที่หมดประโยชน์ก็ต้องเขี่ยมันทิ้ง เหมือนตัวเบี้ยธรรมดาธรรมดายังไงล่ะ จุ๊บจุ๊บ แล้วก็ขอโทษทีนะเอ็กเตล่า ดีใจจังนะที่ได้ร่วมงานกับเธอ แต่ว่าสิ่งที่ฉันทำกับเธอน่ะ ก็เพื่อตัวเธอเอง เธอน่ะ อยู่ต่อไปไม่ได้หรอกนะ เวสเกอร์เอาเบิร์ดอะไรก็ช่าง โอ้เชี่ยอะไรอีกอะ ยินดีต้อนรับสู่นรกนะคริสนรกครั้งต่อไปของแก สรุปง่ายๆก็แล้วกันนะครับ excella ก็เป็นเพียงแค่ตัวหมากบนกระดานของเวสเกอร์เท่านั้นเองพอหมดประโยชน์ก็โดนเก็บครับแต่ว่าเก็บโดยใช้เป็นเหยื่อในการไม่ใช่ใช้เป็นเหยื่อดิใช้เป็นร่างใหม่ที่ใช้สร้างuroborosขึ้นมาเพื่อฆ่าคริสกับเชวาแล้วกันนะเอาง่ายๆโอ้มันใหญ่มากมันใหญ่มากจริงๆ ผมนึกแล้ว ว่าไอ้ที่อยู่ตรงด้านขวาตอนเข้าเกมเนี่ยมันก็คือตัวนี้นี่เองซึ่งก็คือuroboros โอ้ตัวใหญ่ เอาไงดีคริส ถามฉันเหรอเชวา ดูจากสภาพแบบนี้แล้วแต่ยืนสู้ตรงๆก็คงไม่ไหวอ่ะเพราะฉะนั้น หนีเถอะ หนีเถอะ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโอ้จะมานั่งกดปุ่มอีกแล้วใช่ไหมโอ้โห ปุ่มต้องกดปุ่มเฮ้ยเดี๋ยวเอกดทันเปล่าวะเมื่อกี้นี้เฮ้ยยังทัน โอ้โหมีน้ำเลยหนึ่งเดียวโอ้ปุ่ม X ปุ่ม X เฮ้ย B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  ทันเปล่าวะทันเปล่าวะเฮ้ยทันเว้ยยังทันเว้ยโอ้ยเชี่ยลุ้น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 จะกดทันมีอะไรไหมกดอีกไหม เดี๋ยวโอ้กด R2 R2 เออยังทันอยู่ยังทันอยู่โอ้เกือบไปโอ้คันหูเฮ้ยเดี๋ยวปุ่ม A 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 เอ้ยเดี๋ยว ปุ่ม A ปุ่ม A ปุ่ม A โอ้ยยังทันอยู่โอ้ยโอ้โห นี่มันปุ่มมาขึ้นนี่มาปุ่มขึ้นมาให้กดรัวๆเลยฉันทำอะไรตามไม่ทันนะยะ นะจ๊ะนะเว้ย เอาล่ะ ดูเหมือนว่าเราจะปลอดภัยแล้วนะเชวาแต่ก็แค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นทำอะไรก็รีบทำซะเราต้องรีบวิ่งไปด่านนี้อาจจะจบเร็วกว่าที่คิดไว้นะเพราะมันไม่ค่อยมีเอ้ยโอ้หลบทัน เฮ้ยเดี๋ยวเชวามึงโดนอะไร อะไรหนอนเต็มตัวเชวามึงจะกลายเป็นuroborosแล้วเหรอ เชวา เชวาทำไมต้องตะโกนด่ากันด้วยเจเลยโหดร้าย เชวากระสุนเธอรับไป เปิดออกมาอู้ถ้วยรางวัลของฉัน ฮะ อะไร ทำไมเหมือนมันปั้นโมเดลมันมากากๆยังไงไม่รู้ครับโหมีหนอนด้วย ถ้าขนาดตัวมันมีแค่นั้นแล้วก็ผมสู้ไหวแน่ ขนาดตัวมีแค่นั้นเองเราก็คิดว่าจะมีอะไรเยอะแยะ ไม่สละ เราจะไม่ยิงครับเราจะเข้ามาดูในนี้ก่อนครับว่ามีอะไรให้เก็บบ้างเราจะเป็นต้องสะสมข้าวของให้หมดครับ เฮ้ยอะไรอะ เชวาเก็บไป พอเชวาเก็บปุ๊บเราก็มองซ้ายมองขวา แล้วเราก็จะเจอกับระเบิดครับเก็บมาเผื่อได้ใช้ประโยชน์ในอนาคตข้างหน้านะครับเผื่อภายภาคหน้าจะได้ใช้อย่าลืมเกือบลืมเปิดแน่ เดี๋ยวดูเด้จะมีอะไรเก็บบ้างไม่มีอะไรเลยเจเลย มีอะไรไหมมีกระสุนปืนเก็บไป เปิดมาไม่มีอะไรครับโอเคไม่มีอะไรก็ไม่มีครับ พี่ประตูนะรู้สึกตัวมันจะใหญ่ขึ้นกว่าเมื่อกี้นี้นิดหนึ่งนะครับแต่ว่าแค่เปลี่ยนมุมมองและขนาดตัวเท่าเดิม ได้เสร็จแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว อย่าเล่นทีเผลอสิจ้าน้อง เชื่อว่าฉันกะจะเติมเลือดให้เธอเลยนะแต่ตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลา แล้วถีบ ตรงนี้ยังไม่มีอะไรมาก สมุนไพร เชวาฉันอยากจะเติมเลือดให้เธอเลยนะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้หรอกนะเพราะเลือดฉันมันยังเยอะอยู่รอเลือดฉันเหลือน้อยกว่านี้ก่อนเดี๋ยวฉันจะเติมเลือดให้เธอนะเชวาเปิดออกมาไม่มีอะไรเปิดออกมาก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน เพราะฉะนั้น1 นัด2 นัด damage 10,000ครับรับไปไงก็ต้องกลับเข้าที่เดิม เฮ้ย อู้แม่งยืนหล่อเลยว่ะรับไป1 นัดเลยยืนรอ ยืนหล่อละอู้ ให้มันยืนหล่อเหมือนเดิมมันดีกว่าอีกอย่างนี้ กระสุนปักขา กระสุนปักหัว และแล้วฉันก็ชนะแก ได้ของมาแล้ว เอาละที่บริเวณนี้นี่มันอะไรอะ ฮะมันจะเป็นโน้ตอะไรสักอย่างครับไม่ต้องไปสนใจครับยังไงก็ไม่รู้เรื่องหมดแล้ว ปื๊ด เข้ามาแล้วก็เดินมาทางนี้วิ่งขึ้นชั้นบน ฮะตรงนี้นี่มันหัวเรือที่ อะไรวะ ไอเวสเกอร์มันยืนอยู่นี่นี่มันจะยืนอยู่ตรงนี้ครับมันยืนอยู่ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็น่าจะมองผ่านพวกเรามองพวกเราผ่านตรงอ๋อมอนิเตอร์ตรงนู้น เชวาอย่าบัง ฉันจะเก็บของ
You grab it.
เก็บไป ฉันรู้ว่าเธอปรารถนาสิ่งนี้มาตลอดรับไปฉันให้
Partner, we'll be right.
ขอบใจ เห็นแก่ว่ากำลังจะเจอกับอะไรที่มันแปลกๆนะฉันเลยยอมให้เธอได้ใช้มันในขณะที่เลือดฉันเต็มไม่ต้องไปอ่านครับไอ้โพยอะไรแปะอยู่ที่ กระดานนั่นน่ะไม่ต้องไปสนใจ อ่านไปก็ไม่รู้เรื่องเสียเวลาคลิปอีก พอเราเดินมาทางนี้ปุ๊บเราก็จะเจอรังสองรังทำลายรังซะแล้วก็เชียวะเก็บไป เก็บไป ดาบเนี่ยฉันขี้เกียจเสียเวลามากนะเอามานี่โอ้โหเมื่อกี้ผมเห็นมันยื่นปืนให้เราแบบ สบายๆเลยอ่ะ ไปเดี๋ยวเราต้องจัดการข้าวของก่อนครับเรากำลังจะเจอศึกหนักตอนนี้ นี่ขอบใจสหายโอ้พูดได้แบบสุดยอดมากสปาร์ตันเค้กเลย ฮะอะไร เอ็กเตล่าเธอยังมีสติอยู่หรือเปล่า ดูท่าจะไม่มีสติเหลือแล้วนะ ดู ก้อนมันใหญ่ไปเปล่าเนี่ยไอ้ก้อนเหลืองๆเนี่ยรู้สึกว่าเมื่อ2-3 ปาก่อนเจอนี่แค่ก้อนเล็กๆก็กว่าจะฆ่าได้นี่ก็แทบจะอ้วกแล้วนะ
Do you really think we can kill it?
แล้วก็ โอ้เราจะให้เชวาแช่นั้นไปก็แล้วกันครับเอามานี่ เชวาเก็บไป เชวาตามมานี่ขึ้นข้างบนเพื่อความปลอดภัย เสร็จแล้วนะฉันก็จะทำเรื่องต้องห้ามนั่นคือควักไอ้สิ่งนี้ออกมานะหันมาทางนี้นะ ต่อยให้หุบไอ้มันรู้ไปหุบได้หรือเปล่า เมื่ออยู่ต่อหน้าอาวุธชิ้นนี้แล้วไม่มีอะไรสามารถต้านทานมันได้ โอ้ยอะไรเข้าหัว อันใหญ่โผล่มาแล้ว นี่แหละอันใหญ่ ช่วยไม่ได้จริงๆฉันรักแกนะแต่ว่าเรื่องของเรามันต้องจบลงแค่นี้ อ้าวตายเลย ตายเลยกรรม <laughs> จากด่านยากกลายเป็นด่านง่ายไปเลย นี่ดูเป็นไงอัตราการยิง 100% เต็มแต่อัตราการฆ่าศัตรูเหลือแค่2ตัวเลยซีไปเลยกรรมโอเคครับด่านนี้จบภายในเวลา5นาที6นาทีคงไม่เป็นไรหรอกเนาะ งั้นก็ To be continue เจอกันปางหน้าแล้วกันบ๊ายบาย